นั่งลง มะกวิดนั่งลง
ไม่ได้เข้าโรงเรียน
หยุดคอยมะกวิดนั่งลงข้าบอกให้เอ็งนั่งลงไง
ขออยู่ ขออยู่อะไร
นั่งลง จะนั่งไม่นั่ง ฮึ จะนั่งไม่นั่ง
ไม่เข้าใจ
คุณแม่พูดอะไรเพ้อเจ้อ มะกวิดนั่งลง
ไม่เมื่อย
อุ้ย อ๋อ
หมัดก็
เกาหมัดไม่ใช่ว่าอะไรนะที่นั่งเพราะว่าคันค่ะ เฮ้ย อันหยองนั่งลง นั่งลง นั่งข้าบอกให้เองนั่งลง นั่ง หยองนั่ง นั่งลงไปไหนล่ะ นั่งไม่นั่งจะนั่งไม่นั่งนั่งลง นั่ง อันหยองนั่งลง โอ้คุณแม่เพ้อเจ้อจริงๆเลยอันหยองนั่ง นั่งลงสิไปไหนล่ะ
กลัว
นั่งลง <laughs> โอ้ยแม่ก็จะบ้าแล้วพูดอยู่ได้ทั้งวันเลย ผมไม่นั่งก็ลมมันเย็นอันหยองบอก ทะเลาะอะไรกันพี่น้องทะเลาะอะไรกัน เป็นพี่น้องทะเลาะกันทำไม คือทำไม คือทำไม เออรักกันสินั่นแหละนั่นแหละรักกัน เอ รักดิรักไงนั่นแหละ เออรักกัน อันหยาง เป็นตัวเปิดปะเนี่ย นี่ต้องรักกันแบบนี้นี่รักกัน ไอ้อันหยางน่ารักหยองนั่งลง คุณแม่พูดอะไรเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้ออันหยองออกมาเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อที่สุด เอาอีกแล้ว เจ้ากี่คู่คะเนี่ยฮะ ไปดีกว่ามาคุยบอกน่ารำคาญหนุ่มๆ
ได้ไหมเนี่ย
ทำไรเฮ้ยเฮ้ยใหญ่หยุดหยุดหยุด
โอ้ย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะหายออกหายออก
หาน้ำตำกูเลย
โอ้เปิดว่ายังไงอ่ะอันเย่เดี๋ยวเหอะ
น้ำ
พี่หยางหลุดไปตัวแล้วนะ
ได้เรื่อง
หยางหยางระวังรถ เดี๋ยวเหอะ ตีเลยตีเลย เสียงเนี่ยวัดเลง ลูกกระจอกไอ้หยางออกมาแล้วมาช่วยหนุนไปนู่นแล้ว หลุดไปได้ไปนู่นเลย
อะไรมาปลูก
โอ้เจอกับไอ้หยางอีกแล้ว
น้ำตำป้าดิ
นู่น หยาง ไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว อันหยางบอก ลูกกระจอก เนี่ยป้าลูกกระจอกของหยาง มีลูกกระจอกของหยางเอ้า แสดงอาณาเขตนี่มันที่ของผม เอ้ยนี่มันที่ของผมเองอย่าแหยมมานะเว้ยนี่นี่นี่ หลิมมาสักทีวะ นั่นเนี่ย ไปไหนอะจ๊ะ จ๊อกกูไปไหนวะเอ๊ะลูกกระจอกจูนอลิอยู่นู่นนะไม่อะลูกกระจอกอะ เฮ้ย ไอ้ อยากไฟเว้ย แต่ยังไม่พร้อมบอกดิ ลูกกระจอกหนีอ่ะอย่างบอกลูกกระจอกหนี เออไปเที่ยวทางนู้นดีกว่ามีสาว ไปเลย น่ะมันเรียกอย่างใหญ่เลยอ่ะ นู่นขึ้นคันวังไปเลยไปเที่ยวคันวังเลยไป